สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ สุนัขพันธุ์ชิวาว่าตัวนี้อายุอยู่ประมาณ 14 ปี ซึ่งวันนี้ก็มา follow up กับคุณหมอติดตามอาการเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนั่นเองสำหรับวันนี้อาการดีขึ้นไหมคะสำหรับชิวาว่าตัวนี้ที่เราทำคลิปกันมาเรื่อยๆ
ก็ดีกว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เพิ่มยาขับน้ำนะคะ ตอนนี้ก็อาการ stable คงที่ดีค่ะ ก็คอยมาติดตามอาการอยู่เรื่อยๆทุกๆ1เดือนนะคะ เพื่อดูเรื่องของปอดนะคะ ว่ามีน้ำแทรกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่า อาการนอนได้ไม่ค่อยไอหรือว่าไอลดลงนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการ ไอรบกวนเจ้าของก็เป็นภาวะที่สามารถรับได้นะคะ ว่ายาที่เราให้อยู่สามารถคุมอาการได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดว่ามีอาการไอมากขึ้น หรือว่านอนหลับยาก เริ่มตื่นมาไอกลางคืน ก็อาจจะต้องปรับเพิ่มปริมาณยาให้น้องปรับโดสอีกทีค่ะ แล้วก็คอยมา follow up ตรวจเลือด ฟังเสียงปอดหัวใจเป็นระยะนะคะ ก็จะช่วยให้อาการหัวใจของน้อง stable ยืดอายุการ ใช้ชีวิตของน้องได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับเรื่องของโรคหัวใจก็เป็นสิ่งที่ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง ติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง เหตุผลที่ นัดมาติดตามอาการทุกๆ 1-2 เดือน นี้มีข้อแนะนำไหมคะสำหรับเรื่องของโรคหัวใจ
ก็ข้อแนะนำในเรื่องของ
ข้อแนะนำเกี่ยวกับจำเป็นไหมว่าต้องมาทุกเดือน หรือว่านานแค่ไหนถึงต้องพบแพทย์ หรือว่ามีอาการ อะไรที่เป็นข้อควรระวังที่จะต้องนำ สุนัขที่เป็นหัวใจมาพบแพทย์โดยด่วนหรือว่าเร่งด่วน
จริงๆอาการเร่งด่วนของโรคหัวใจก็คือไอนอนไม่ได้นะคะ มีน้ำที่เป็นน้ำสีแดงจางๆปนเลือดออกจากปากออกจมูกค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสัญญาณที่ต้องมาพบคุณหมอด่วนๆนะคะ หายใจลำบาก แต่ถ้าเกิดอาการคงที่กินได้นอนได้ป้อนยาได้ปกติไม่ค่อยไอก็สามารถอยู่บ้านมารับแต่ยาเพิ่มเติมไปกินเป็นระยะก็ได้ จะปรับยาหรือว่าจำเป็นต้องพบคุณหมอเร่งด่วนก็ต่อเมื่อเริ่มมีอาการหรือว่าเป็นหนักมากขึ้น ยาที่กินโดสเดิมอยู่ไม่สามารถคุมอาการได้ อันนั้นก็จะเป็นเร่งด่วนที่ต้องมาพบแพทย์ค่ะ
สำหรับเรื่องของโรคหัวใจก็เป็นสิ่งที่ต้องคอยติดตามอาการมีคนดูแลและก็ป้อนยาทุกวัน เนื่องจากยารักษา โรคหัวใจณปัจจุบันนี้ก็จะ ใช้ร่วมกันตั้งแต่พวกยาขับน้ำ 1-2 ตัว แล้วแต่ว่าอาการมีน้ำในช่องอกหรือว่า น้ำอยู่ในปอดเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าสมมุติว่า อาการเขาไม่มีอาการที่แย่ลง การใช้ยาก็ควรที่จะใช้ในปริมาณที่คุมอาการได้และก็ต่ำที่สุด เพื่อยืดระยะเวลาในการแบบปรับยาให้สูงขึ้น แล้วก็ การเสื่อมของหัวใจก็จะแบบ ยาวนานขึ้นตามที่เรายังสามารถใช้ยาควบคุมอาการได้อยู่ ถ้าหากว่าเราใช้ยาที่มันสูงขึ้นเลย ระยะเวลาในการปรับยา ให้เพียงพอกับอาการ บางที อาจจะแบบ ให้ยาแล้วเกิดการที่แบบปรับยาก็ยังอาการแย่ลงอยู่ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจะแย่กว่าให้ยาในโดสต่ำๆเพื่อประคองอาการให้เขาใช้ชีวิตได้สำหรับโรคหัวใจก็เป็นโรคหนึ่งที่ รักษาไม่หาย เพราะว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับความเสื่อม โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ชิวาว่าก็จะมีหลายตัวที่เราดูแลอยู่ และก็เป็นโรคหัวใจเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของการปรับยาที่เหมาะสมก็ ดูตามอาการและก็ระยะเวลาที่อันยอง นัดมาติดตามอาการก็อยู่ประมาณ 1-2 เดือน ถ้าหากว่าอาการไม่แย่ลงก็สามารถเจอกันทุก 1-2 เดือนได้ เนื่องจากก็ยาก็ควรที่จะให้แบบเก็บรักษาที่มีคุณภาพ การแบ่งยาก็อาจจะแบ่งกิน วันต่อวันเพื่อลด ความชื้น เพราะว่ายาบางตัว ก็ไม่สามารถที่จะแบ่งไว้เป็นระยะเวลานานๆได้ เพราะว่าบางทีตัวยาอาจจะเสื่อมได้จากความชื้นแสงอากาศ ซึ่งการเก็บยาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ยา ไม่เสื่อมและก็มีคุณภาพเพื่อประสิทธิภาพในการกินยาแล้วเพิ่มการทำงานของหัวใจของสัตว์ได้ดีขึ้น จึงเป็นสาเหตุที่คุณหมอไม่ให้ยาในระยะเวลายาวนาน ก็นัดให้พอเหมาะกับช่วง ยาหมด ก็จะดีต่อการเก็บรักษาตัวยาด้วย และก็สำหรับหมาตัวนี้ก็จะเป็นสุนัขตัวที่มารักษาประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ